วันนี้โพลจึงขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ใครเห็นโพลขึ้นมาแล้วจิ้มตอบได้เลย
อ่า
อยากให้สวอังคณาทำอะไรมากที่สุด 1. ออกจากสวไปเปลืองเงิน 2. หุบปากแล้วขอโทษ 3. ไปอยู่กับกัมพูชาซะ จะไปเก็บทุ่นระเบิดหรือไปอะไรก็ได้ 4. เป็นสวต่อไปแหละดีแล้ว ท่านทำดีแล้ว เอาข้อไหนดีนะ ข้อนี้ละกัน ภาระประเทศ <laughs> วิตายละไก่เป็นเสียงส่วนใหญ่ด้วยอ่ะ
อืม
พี่โต้งกดข้อ 4ท่านผู้ชม
ไม่ใช่
พี่โต้งอยากให้เป็นสวต่อไปทำหน้าที่ดีแล้ว
อืมก็ดีไง เราจะได้มีเรื่องมาวิพากษ์วิจารณ์กันใช่ไหมเออ
เราได้มีข่าวทำ
มองในแง่ดีอะนะ
<laughs> ไม่งั้นเราไม่มีคอนเทนต์นะฮะ
เออ
บ้านเมืองมีแต่เรื่องดีๆเราจะคุยอะไรกันล่ะนะครับเอาละท่านผู้ชมเข้าไปตอบแบบสอบถามให้หน่อยนะครับว่าท่านอยากให้สวอังคณาทำอะไรมากที่สุด
ครับ
1. ออกจากสวไปเปลืองเงิน 2. หุบปากแล้วขอโทษด้วย
อืม
3. ไปอยู่กับกัมพูชาซะเลยก็แล้วกันนะและ 4. ท่านทำดีแล้วล่ะให้ท่านเป็นสวต่อไปเถอะ
อืม
ขณะนี้เปอร์เซ็นต์ไม่กระดิกเลยนะครับข้อ 4
ไม่มีใครเห็นด้วยกับเราเลย
ข้ออื่นนี่เปอร์เซ็นต์ขยับแล้วขยับอีกข้อ 4 นี่ยัง 0% อยู่เลยนะฮะ เอาละเรารอความเห็นจากท่านผู้ชมนะครับว่าอยากให้คุณอังคณาทำอะไรมากที่สุด
ครับ
นะครับ เมื่อมาสำรวจดูโพลของเรานะฮะขณะนี้ตอบกันมาแล้ว 2,463 โหวต คำถามคืออยากให้สวอังคณาทำอะไรมากที่สุด ตอนนี้นำโด่งที่ตัวเลือกที่1ครับ 70% อยากให้ออกจากการเป็นสวเพราะรู้สึกเปลืองเงิน รองลงมาก็คือไปอยู่กับกัมพูชาซะ 19% ครับ ที่บอกให้คุณอังคณาหุบปากและขอโทษมี 11% ที่มองว่าเป็นสวต่อไปเถอะท่านทำดีแล้วมี 1% น่าชื่นใจนะฮะ มีตั้ง 1%
ผมนี่แหละ
นะ คนดีคุณเป็นคนดีกดไลค์ให้เลยนะฮะเอาละใครยังไม่ได้ตอบโพลเข้าไปตอบนะครับให้มันเป็นฉันทามติของผู้กล้าแนวหน้าว่าต้องการให้สวอังคณาทำอะไรหลังสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
เออ
ยกย้ายด่วน สรุปโพลกันหน่อยนะครับ ว่าวันนี้เมื่อเราทำโพลถามท่านผู้ชมว่าอยากให้สวอังคณาทำอะไรมากที่สุด สูงสุดเลยครับ 71% อยากให้ออกจากการเป็นสวไปรู้สึกเปลืองเงินแผ่นดิน รองลงมา 18% บอกเรียนเชิญอยู่ประเทศกัมพูชานะคะ 10% บอกหุบปาก
อืม
แล้วขอโทษ 1% อนุญาตให้เป็นสวต่อไป ท่านทำดีแล้ว ขอบคุณทั้ง 3,500 โหวตนี้ที่ช่วยกันสะท้อนความต้องการของประชาชนออกมานะครับ